แม่ เคยเป็นเมียในทหารคนหนึ่ง มีลูกสาวด้วยกันสองคน สามีของแม่นะก็เป็นคนเจ้าชู้มาก เพื่อนแม่จึงได้แนะนำ ให้แม่นะมาจ้างพ่อทำเสน่ห์ แต่เนื่องจากแม่นะเป็นคนสวย และครอบครัวมีฐานะดี เมื่อพ่อมาพบแม่เข้า ก็เลยทำเสน่ห์ให้แม่ <laughs> ไม่อยู่กับพ่อแทน พอทางบ้านแม่รู้เข้าก็โกรธมาก ช่วงหลังแม่คิดที่จะกลับบ้านเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ก็เกิดตั้งครรภ์ขึ้นเสียก่อน แม่จึงไม่กล้ากลับบ้าน และเด็กในครรภ์ก็คือตัวลูกเอง แม่จึงเกลียดลูกมาก ญาติๆกับแม่ก็ไม่ยอมรับว่าลูกนั้นเป็นหลานของตระกูลด้วย ลูกมีพี่สองคน เป็นพี่สาวที่เกิดกับสามีคนเก่าของแม่ และน้องที่เกิดกับพ่อเดียวกันอีกสามคน แต่แม่เลี้ยงตัวลูกแบบตามมีตามกฎไม่ได้ดูแลเอาใจใส่เหมือนลูกๆอีกห้าคน พ่อสอนลูกเสมอว่า ไม่ให้โกรธแม่ ที่แม่รักลูกไม่เท่ากัน เมื่อพ่ออายุมากก็ได้ป่วยเป็นนิ่ว อาการหนักมาก บรรดาเมียและลูกๆคนอื่นไม่มีใครสนใจพ่อเลย ตอนนั้นลูกพ่ออายุเก้าขวบ รู้สึกสงสารพ่อมาก คืนหนึ่งพ่อปวดหนักมาก ลูกจึงตัดสินใจนำพ่อลงเรือพาไปโรงพยาบาล ลูกพาพ่อไปโรงพยาบาลเพียงคนเดียวทุกครั้ง ติดต่อกันหลายปี พ่อจะบอกลูกเสมอ ขณะที่ไปโรงพยาบาลว่า ให้ลูกรับผิดชอบดูแลแม่และน้องๆอย่าทิ้งเด็ดขาด พ่อน่ะทำผิดกับแม่มามาก ตัวลูกก็เป็นลูกที่พ่อหวังว่า จะทำตามที่พ่อขอได้ พ่อขอให้ลูกอดทน ไม่ว่าแม่จะสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ ในสุดพ่อก็จากไป โดยหลับไปอย่างไม่มีใครรู้ ว่าพ่อจากเราไปแล้ว อายุพ่อได้เจ็ดสิบหกปี เมื่อพ่อตายแล้วตอนนั้นแม่อายุสี่สิบสี่ปี ลูกอายุได้สิบสามปี เพิ่งจะเรียนจบป หนึ่ง แม่ก็ให้ลูกออกจากโรงเรียนเพื่อมาช่วยทางบ้าน เพราะแม่ส่งลูกเรียนทั้งหกคนไม่ไหว ลูกออกจากโรงเรียนนำมารับจ้างทำสวน วันหนึ่ง ลูกนำไปทำงานแล้วเจอกับเพื่อนของพี่ชายของแม่ เขาไปบอกพี่ชายของแม่ว่า หลานเองตกต่ำขนาดต้องไปรับจ้างทำสวนแล้วรู้ไหม ว่าทางครอบครัวแม่รู้เข้าก็สั่งแม่ว่า อย่าให้ตัวลูกไปทำงานแถวนั้นอีก เพราะพวกเขาอับอาย แม่จึงห้ามลูกว่า อย่าไปทำงานที่นั่นอีกแต่ลูกไม่ยอม แม่โกรธมาก ไล่ลูกออกจากบ้าน แต่เมื่อลูกคิดถึงคำสั่งที่พ่อเคยให้ไว้ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ ลูกจึงไม่ออกจากบ้าน และพยายามไม่เถียงแม่อีก ละแวกบ้านลูกน่ะเป็นดงนักเลงอันธพาล แม้ลูกจะเป็นผู้หญิง แต่นิสัยลูกก็เป็นนักเลงอันธพาลไปด้วย ลูกถือว่า ถ้าไม่ทำตัวให้มีนิสัยนักเลงจะถูกข่มขืนได้ง่าย นอกจากนี้ยังเกิดจากแรงกดดันของแม่ที่มักด่าตีลูกทุกวัน เมื่อลูกย่างเข้าสู่วัยรุ่น ลูกมีร่างกายสูงใหญ่เหมือนผู้ชาย มีนิสัยห้าวหาญเป็นหัวหน้าแก๊ง <laughs> มีผู้ชายอยู่ในแก๊งหลายคน มักยกพวกไปตีกันเสมอ ลูกเคยเอาไม้พายฟาดหัวพระจนเลือดอาบ เคยกระชากศีรษะพระ ต่อยปากพระไปหลายที สุดท้ายลูกก็ต้องกราบขอขมาพระรูปนั้น แต่ลูกก็บอกว่าจะเกลียดพระไปจนวันตาย ต่อมา <laughs> แม่ยกลูกให้ผู้ชายคนหนึ่ง เขามีอายุมากกว่าลูกสองรอบ <laughs> เป็นคนเจ้าชู้อันธพาล ไม่รับผิดชอบอะไรเลย ในสุดเราก็ตกลง <laughs> หย่ากัน สามีขอเงินจากลูกสองหมื่นบาท เป็นค่าหย่า ลูกตกลง <laughs> พอหย่าเสร็จสามีก็ <laughs> ทวงเงินสองหมื่นบาท ลูกก็ตอบไปว่า <laughs> ขอไปเลี้ยงลูกเถอะ เขาโกรธมาก รังควานลูกทุกวิถีทาง เจอที่ไหนก็ซ้อมที่นั่น ซ้อมแล้วก็เอาเงินที่มีอยู่ในตัวลูกไปจนหมด ประจวบกับในช่วงนั้นน้องชายคนเล็กซึ่งเรียนต่อระดับปวชปีที่สอง ได้มีเมียระหว่างเรียน แล้วก็พามาไว้ที่บ้าน ช่วงนั้นลูกมีความทุกข์มาก <laughs> เจอปัญหารอบด้าน จึงตัดสินใจ กินยาฆ่าตัวตาย แต่น้องชายคนโตกลับมาเจอซะก่อน <laughs> จึงไม่สมหวัง ต่อมาไม่นานลูกตัดสินใจแต่งงานใหม่ เพื่อหนีสามีเก่า แต่แล้วก็เหมือนเดิม <laughs> คือสามีใหม่เจ้าชู้มาก อืมหนีไม่พ้น <laughs> ติดการพนันโกหกเก่ง แต่ลูกก็มีลูกชายกับสามีใหม่หนึ่งคน เป็นเด็กที่เลี้ยงยาก เป็นโรคเกี่ยวกับเม็ดเลือดอาการหนักมาก พอตอนเขาอายุได้สามขวบลูกก็ได้บนกับหลวงพ่อวัดไร่ขิงไว้ว่า ถ้าเขาหายป่วยจะให้บวชเณรให้ แล้วเขาก็หายจริงๆแล้วก็ได้ <coughs> ไปบวช แก้บน <laughs> เดี๋ยวทำความเข้าใจก่อนนะจ๊ะบวชแก้บนนี่ไม่มีนะ บวชแก้บนนี่ไม่มี ตอนลูกชายลูกอายุได้ขวบกว่าๆน้องสะใภ้คนโต <laughs> ตาย ด้วยโรคปอดบวม น้องชายรับไม่ได้ จึงดื่มเหล้าหนักทุกวัน จนกระเพาะทะลุแล้วก็ตายตาม ปีสองห้าสี่ศูนย์ลูกเป็นมะเร็งมดลูกระยะร้ายแรง ต่อมาการป่วยก็ <laughs> มากขึ้น ปวดหนักจนทนไม่ไหวจึง ตัดสินใจ กินยา พาราไป <laughs> พาราไปแปดสิบเม็ด หลับไป <laughs> สามวันสามคืนตื่นขึ้นมา จากนั้นก็นึกว่า ไอ้ที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำพิธี จึงไม่ตายสมใจ พอขึ้นสิบห้าค่ำวันพระ ตีหนึ่ง ลูกก็จุดธูป สิบหกดอก <laughs> จุดเทียนพร้อมด้วย ดอกไม้ สีแดง <laughs> อาจำเอาไว้ก็แล้วกันนะ <laughs> แล้วก็เดินไปที่ทางสามแยก ซึ่งอยู่บริเวณด้านนอก ตรงหัวมุมบ้าน และลูกก็พูดว่า <laughs> ท่านพญามัจจุราช <laughs> ท่านอยู่ที่ไหน โปรดมารับลูกไปด้วยเถิด แล้วก็วางดอกไม้ธูปเทียนไว้ตรงทางสามแยกนั้น ผ่านไปสามวัน <laughs> มีนกแสกมาเกาะที่ชายคาบ้าน ตรงหัวเตียงที่ลูกนอนพอดี นกนั้นร้องเสียงดังมาก ลูกลุกขึ้นแล้วก็เปิดไฟกะว่าจะยิงให้ตายคามือเลย <laughs> พอเปิดไฟในห้อง <laughs> ก็มีแมลงบินเข้าตา จึงเดินไปเปิดตู้ที่มีกระจกบานใหญ่เขี่ยแมลงออกจากตา แต่มองไปที่กระจก <laughs> เห็นตัว เห็นตัวเอง แต่ไม่เห็นหัวของตัวเองลูกตกใจมาก ทรุดตัวนั่งลงตรงนั้นปีสองห้าสี่สาม ลูกสาวกับหลานชายถูกรถชน <laughs> ลูกสาวอาการ สาหัส <laughs> กะโหลกแตก เส้นประสาทรับรู้ รับรู้กลิ่นรสขาด ลูกดูแลรักษาลูกสาวอยู่เป็นปี เมื่อลูกสาวเจ็บหนัก ลูกจึงอ่านหนังสือธรรมะให้ลูกสาวฟัง อ่านไปอ่านมา จึงรู้ว่าเป็นหนังสือของวัดพระธรรมกาย ลูกก็เลยโทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือ ต่อมาไม่นานก็มีพระภิกษุหนึ่ง รูปหนึ่งโทรศัพท์มาที่บ้านเล่าเรื่องกฎแห่งกรรมให้ลูกฟัง แล้วก็ชักชวนให้ไปสร้างบุญที่วัด ได้พบพระรูปหนึ่งซึ่งท่านได้ให้แสงสว่างแก่ครอบครัวเรา ตั้งแต่นั้นมาครอบครัวของเราก็เริ่มเข้าวัด หลานชายได้ไปบวชธรรมทายาทที่วัดปัจจุบันบวชได้สองพรรษา และกำลังเรียนอยู่ที่ธุดงคสถานเขาแก้วเสด็จ อืมยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยน่าจะอยู่นะ แม้ลูกจะเข้าวัดแล้วแต่ปัญหาต่างๆก็ยังมีมากจนกระทั่งถึงกรกฎาคมปีสองห้าสี่เจ็ด ลูกจึงตัดสินใจกินยาฆ่าตัวตายอีกครั้ง ก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล <laughs> โรคจิต พฤศจิกาสี่เจ็ด <laughs> ลูกป่วยหนัก ทรุดลงมาอีก แต่ก็ไม่มีใครเอาใจใส่ น้องชายคนเล็กก็เมาอาละวาดลูกเป็นประจำ <laughs> โอ้ บางครั้งเมาเหล้าก็ทำร้ายแม่ด้วย แม่อายุเจ็ดสิบปีแล้ว แต่ยังต้องไปซื้อเหล้ามาให้ลูกชาย หากไม่ไปซื้อให้เขาก็จะอาละวาดแล้วก็ทำร้ายคนในบ้าน ในช่วงนี้เองสามเณรหลานชายกลับมาที่บ้านสามวัน เพื่อมาขึ้นทะเบียนทหารขากลับลูกได้ไปส่งสามเณรที่ธุดงคสถานเขาแก้วเสด็จด้วย พอไปถึงสามเณรก็ได้พาไปกราบพระอาจารย์รูปหนึ่ง จากนั้นท่านก็นำนั่งสมาธิ และนึกภาพไข่ไก่ เอาไว้ในกลางท้อง <laughs> ปรากฏว่า <laughs> เห็นชัดและไข่นั้นก็กลายเป็นดวงแก้ว ใสสว่างอยู่กลางท้อง ลูกรู้สึกเป็นสุขอย่างยิ่ง พระอาจารย์บอกว่าให้รักษาดวงแก้วนี้ยิ่งชีวิตด้วยการนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอ หากลูกกรรมไม่หนักก็จะหายจากโรคมะเร็งได้ แต่ถ้าตายก็ไปดี <laughs> ก่อนไปส่งสามเณรที่ธุดงคสถานและก่อนเจอพระอาจารย์เนี่ยเขาเล่าย้อนหลัง ลูกได้เตรียมยาฆ่า ฆ่าปลวกชนิดร้ายแรงไว้ที่บ้าน กะว่าจะกินยาฆ่าตัวตาย แต่ว่าเมื่อลูกได้เข้าถึงดวงสว่างภายใน <laughs> มีความสุขมากทุกอย่างก็กลับตาลปัตรเปลี่ยนแปลงอาการที่ป่วยหนักมาตลอดสิบปีกลับดีขึ้น ตามลำดับ ยิ่งกว่านั้นเวลาผ่านไปอีกหนึ่งเดือน ลูกไปตรวจอีกครั้งปรากฏว่าโรคแทรกซ้อนสองโรคคือโรคไตและโรคเบาหวาน หายหมด หมองงมาก ครั้งล่าสุดไปตรวจตับ ซึ่งมีรอยช้ำมันเกิดจากโรคมะเร็งรอยช้ำนั้นก็หายไปอย่างอัศจรรย์ ตอนนี้ลูกพ้นขีดอันตรายแล้ว ตั้งแต่ลูกได้ดวงแก้วและองค์พระลูกสาวที่เคยโกรธและเกลียดลูกก็กลับมาเอาใจใส่ลูก คอยโทรศัพท์มาคุยบ่อยๆน้องชายที่เมาหัวราน้ำทุกวันชอบอาละวาดรังแกลูกและแม่ วันดีคืนดีก็เดินเข้ามา เข้ามาหาลูก ขณะที่ลูกกำลังสวดมนต์อยู่ลูกก็ตกใจนึกว่าเขาจะเข้ามาทำร้ายเหมือนเคยทำ <laughs> แต่เขากลับนั่งลงแล้ว <laughs> สวดมนต์ด้วย อืม ญาติคนหนึ่งที่ไม่ชอบลูกเลยไม่ชอบเลยเกลียดมาก อยู่ๆก็ส่งเงินมาให้ แปดพัน บาท <laughs> เพื่อเป็นค่ายารักษาโรค เห็นไหมจ๊ะแค่ทำดวงให้ใสๆก็อมไร้ใสเนี่ยสมบัติใหญ่ก็ไหลมา แล้วยังโทรมาบอกอีกว่าถ้าไม่พอก็ให้บอก ตอนนี้เอาไป sample เงิน แปดพัน <laughs> ตอนนี้ลูกเปิด <laughs> ดาวธรรมชมทุกวันวันละหลายเวลา เอาคำถาม ก่อนตายพ่อมีคตินิมิตเป็นอย่างไร พ่อตายแล้วไปไหนเพราะวิบากกรรมอะไร <laughs> เมื่อพ่อป่วยทำไมภรรยาและลูกๆคนอื่นไม่สนใจดูแลพ่อเลย มีแต่ลูกดูแลเป็นหลัก ทำไมแม่จึงโดนพ่อทำเสน่ห์ มีวิบากกรรมอะไรร่วมกันอันนี้น่าศึกษา หรือเป็นกรรมของแม่คนเดียว ทำไมแม่จึงไม่รักตัวลูกเลย ไม่ให้ลูกเรียนหนังสือต่อทั้งๆที่พี่น้องคนอื่นๆอีกห้าคนได้เรียนต่อกันหมด ทำไมลูกเกิดในดงอันธพาลมีนิสัยนักเลงห้าวเหมือนผู้ชาย ชอบชกต่อยตีรันฟันแทง ทำไมลูกสามารถปกป้องและปก ปกครองผู้ชายได้ <laughs> บาปที่ลูกต่อยและตีพระภิกษุนั้นหนักมากไหม นี่แค่ต่อยตีนะถ้ายิงตายนี่นะ หนักทีเดียว จะแก้ไขอย่างไรทำไมลูกถึงทำได้ถึงขนาดนั้น ทำไมลูกจึงมีสามีเจ้าชู้อันธพาลทั้งสองคน ทำไมสามีคนแรกจึงตามจองล้างจองผลาญลูกทุกวิถีทาง กรรมอะไรที่ทำให้ลูกชายของลูกเป็นโรคเม็ดเลือด เขาหายป่วยเพราะเหตุที่ลูกได้บนไว้ กับหลวงพ่อวัดไร่ขิงหรือไม่ เพราะกรรมใดทำไมหลานชายและลูกสาวจึงถูกรถชนจนลูกสาว มีอาการสาหัสฐานกะโหลกแตก น้องสะใภ้มีกรรมอย่างไรจึงตายด้วยโรคปอดบวม และทำไมน้องชายลูกจึงมีอายุสั้น ดื่มเหล้าจนตายตาม ตอนนี้ทั้งสองอยู่ไหนเขาได้รับบุญที่สามเณรลูกชายบวชหรือไม่ ทำไมสามเณรยังเกิดในครอบครัวที่มีปัญหามากบุญอะไรสามเณรยังได้มาเจอหมู่คณะและได้บวชตั้งแต่เด็ก กรรมอะไรที่ทำให้ลูกป่วยเป็นมะเร็งและทำให้ลูกพยายามฆ่าตัวตายถึงสี่ครั้ง แต่ทำไมไม่ตายและครั้งสุดท้ายสมาธิช่วยลูกหายจากโรคมะเร็งได้อย่างไร ครั้งที่ลูกทำพิธีท่านมัจจุราช มารับนั้น <laughs> ท่านรับทราบหรือไม่ และนกแสกมาทำไม หมายถึงอะไร แล้วทำไมเมื่อลูกมองไปที่กระจกเห็นมีแต่ตัวไม่เห็นหัว ของตัวเองหมายถึงอะไร ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น บางครั้งที่ลูกนั่งสมาธิที่ธุดงคสถานเขาแก้วเสด็จทำไมลูกถึงเข้าถึงได้รวดเร็ว ทั้งทั้งที่เมื่อก่อนนั่งมันก็จะได้ผล ดวงสว่างที่ลูกเห็นตอนนั้นเป็นเพียงนิมิตหรือเป็นดวงปฐมมรรค แล้วองค์พระที่ลูกเห็นในปัจจุบันเป็นเพียงนิมิตหรือเป็นพระธรรมกาย พระอาจารย์ที่เป็นกัลยาณมิตรรูปแรกเมื่อครั้งที่ลูกติดต่อมาที่วัดใหม่ๆ และรูปที่สอนสมาธิให้ลูกจนเข้าถึงดวงสว่างจะได้อานิสงส์อย่างไร และแต่นั้นสองรูปเคยเป็นกัลยาณมิตรให้ลูกในชาติที่ผ่านผ่านมาหรือไม่ นี่ก็สิบสี่ข้อ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปลำบลากันนะจ๊ะ
ี
ก่อนตายคตินิมิตของพ่อเศร้าหมอง ทันทีที่หมดอายุขัยเจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปยมโลก พ่อผิดศีลครบทุกข้อนั่นแหละโลหะกุมพีแหละ มันจะเป็น หม้อใหญ่ๆ ในนั้นก็จะมี น้ำทองแดงร้อนๆโลหะหลอมเหลวร้อนๆคือไม่ต้องเจ้าหน้าที่ไม่ต้องจับกรอกแล้วไปแช่ให้อิ่มกันไปเลยเนี่ย พอพ่อผิดศีลครบทุกข้อจะเริ่มโทษทัณฑ์อันดับแรกก่อนคือถูกโยนไปในหม้อทองแดงร้อนหรือที่เรียกว่าโลหะกุมพี เพราะกรรมสุราและศีลข้ออื่น ที่ไม่ไปมหานรกเพราะตอนท้ายของชีวิต พ่อคิดได้และรู้สึกสำนึกผิดเกิดหิริโอตตัปปะ แต่กรรมยังหนักอยู่จึงต้องเริ่มต้นที่โลหะกุมพีก่อน นี่มาเริ่มต้นตรงนี้ก่อน มันไปตาม บุญบาปที่อยู่ในใจตอนช่วงไหนมากหรือน้อยนั่นแหละ ถ้าไปตอนช่วงน้อยส่งผลก่อนก็ กรรมก็เบา ถ้าส่งผลมากกรรมมันก็แรง ที่ผ่านมาพ่อทำกับภรรยาและบุตรไว้เยอะแล้วก็ไม่ค่อยจะสงเคราะห์บุตรภรรยา อีกทั้งบุญเลี้ยงดูบิดามารดาก็ไม่ค่อยจะมีลูกจึง ได้รับบุญนี้แทนจ้า ก่อนจะโดนเสน่ห์ได้ต้องมีกรรมร่วมกันมา ในอดีตพ่อเคยทำเสน่ห์แม่มาเหมือนชาตินี้ แต่ทำให้กับชายอื่น คือแม่อยากให้ชายอื่นเขารัก ในชาตินั้น แต่กรรมที่ชาตินี้แม่จึงมาโดนทำเสน่ห์บ้างเพราะมีเชื้อวิบากของแม่ดึงดูดมา เป็นกรรมเก่าของแม่แต่เป็นกรรมใหม่ของพ่อ ที่ลูกไม่ได้เรียนหนังสือต่อเพราะกรรมส่วนตัวของลูก ที่ในอดีตลูกเคยมีลูกเลี้ยงติดสามีมา ตัวเองกดและแกล้งลูกเลี้ยงหลายอย่างรวมทั้งไม่ยอมให้เขาเรียน อีกทั้งขาดบุญด้านส่งเสริมการศึกษาด้วย แต่ความจริงๆแล้วน่ะแม่น่ะรักลูก เหมือนลูกทุกคนนั่นแหละ แต่มันกรรมของลูกเอง ในอดีตลูกเคยเป็นผู้ชายเป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาล ในชาตินั้นได้ดื่มเหล้าเจ้าชู้ ชาตินี้จึงมาเป็นผู้หญิง และได้มีได้สามีดื่มเหล้าเจ้าชู้เหมือนตัวลูกในอดีต และมีความสามารถหรือตบะปกป้องคุ้มครองผู้ชายได้ อีกทั้งต้องมาเกิดในแวดวงอันธพาล ช่วงนั้นที่ลูกตีพระได้เพราะใจหยาบเนื่องจากคบคนพาล และไม่เห็นว่าเป็นพระแต่เห็นเป็นคู่อริที่บวชเป็นพระ บาปตีพระนั้นหนักมาก ตายไปจะเกิดในมหานรกขุมหนึ่ง จะถูกตบตีในมหานรกยาวนาน แล้วก็ผ่านขั้นตอนมายังอุสธนรกยมโลกเมื่อมาเป็นเปรตมือเท้าจะใหญ่โตเท่าใบลาน แต่หนักเหมือนเหล็กถ่วงแล้วก็มีไฟลุกโชนโชติช่วงทุกข์ทรมานมาก แต่ถ้าฆ่าพระนั่นนะโนน อย่างน้อยก็เอาเวจี แต่ถ้าเป็นประกอบไปด้วยมิจฉาทิฏฐิด้วย ก็ไปโลกันนั่นแหละ ฆ่าพระ เมื่อมาเป็นสัตว์เดรัจฉานจะเป็นเพศถูกล่าถูกทำร้าย หรือถูกนำไปทรมานเช่นเอาไปให้ต่อสู้กันจนตาย เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์จะถูกทำทุบตีทำร้ายร่างกายก็จะไม่ค่อยแข็งแรง มีโรคภัยไข้เจ็บมากแล้วก็จะอยู่ในหมู่คนพาล ซึ่งจะเข้าไปสู่วงจรของอบาย จะแก้ไข อดีตที่ผิดพลาดลูกต้องลืมให้หมด แล้วก็ให้รีบสร้างบุญทุกบุญแล้วก็อุทิศไปยังคนที่เราไปทำร้ายให้มากๆแล้วก็ต้องปฏิบัติธรรมจนพระใสๆติดอยู่ในกลางกายตลอดชีวิต ลูกมีสามีสองคนแรกเจ้าชู้และเป็นอันธพาล เป็นภาพในอดีตของลูก และติดสามีคนแรกจองล้างจองผลาญเพราะไปผิดคำสัญญาเรื่องเงินกับเขา เป็นการปัจจุบันที่ลูกคบคนพาลแล้วก็ลูกก็พาลด้วยเนี่ยไม่เอาเงินให้เขาก็เอาเงินไปให้เขาซะก็หมดเรื่อง จะได้ตัดเวร ลูกชายลูกเป็นโรคเม็ดเลือด เพราะในอดีตมีกรรมที่เคยเป็นนักเลงคอยขูดรีดไถเก็บค่าคุ้มครองชาวบ้านอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ตอนหลังเลิกเมื่อเศษกรรมเบาบางลงจึงหายได้ หลานชายลูกสาวถูกรถชน เพราะไปช่วยรุมทำร้ายในชาติที่ลูกสาวเกิดเป็นผู้ชาย ชาตินั้นได้เป็นเพื่อนกับหลานชาย ลูกสาวได้ไปใช้ไม้ฟาดเขาจนกะโหลกแตก ชาตินี้เดินรถชนกะโหลกแตก น้องสะใภ้เป็นปอดบวมตายเพราะกรรมในอดีตน้องสะใภ้ได้เกิดเป็นผู้ชายอยู่ชายทะเล เจ้าขโมยได้เอาขโมยไปมัดอยู่กับหลัก แล้วก็ปล่อยให้น้ำขึ้นน้ำลงระดับจมูก อยู่ในน้ำทะเล จนกระทั่งสำลักน้ำจนตาย เพราะน้ำท่วมเข้าปากจมูกทรมานมาก น้องชายอายุสั้นและดื่มเหล้าจนตายเพราะน้องชายในอดีตดื่มเหล้าจนตายอย่างนี้มาหลายชาติแล้ว มันก็เลยเป็นผังติดตัวมา แต่อยู่ในวงจรอบายมาหลายครั้งแล้ว ตายแล้วก็ไปอยู่มหานรกขุมห้าทันที กำลังโดนกรอกน้ำกรดสีดำร้อนอยู่ ไม่ได้รับบุญที่ลูกชายบวชเป็นสามเณรเลย ส่วนน้องสะใภ้ตายแล้วก็ไปเป็นผีร่อนเล่ ต่อมาก็ได้รับบุญบวชจากลูกเณรจึงได้ไปเป็นพรหมเทวาระดับที่ยังไม่ค่อยจะดีนัก ยังลำบากอยู่แต่ก็ดีกว่าเดิม สามเณรเกิดในครอบครัวที่มีปัญหามาก เพราะกรรมในอดีตเคยคบคนพาลเคยเกเร และก็เป็นอันธพาลมาก่อนมีทั้งบาปและบุญ บุญเคยคบบัณฑิตเป็นกัลยาณมิตรชักชวนคนทำความดี เคยบวชกับหมู่คณะแต่บางชาติก็ไม่ได้บวช ยังครึ่งครึ่งกลางๆ ถ้าชาตินี้เห็นภัยในวัฏสงสารตั้งใจบวชจนตลอดชีวิตถ้าทำได้ก็จะมีผังดี ติดตัวไปจ้า กรรมกาเมทำให้ลูกเป็นมะเร็ง ที่ฆ่าตัวตายทั้งสี่ครั้งแต่ไม่ตายเพราะตอนที่ลูกเป็นอันธพาลเจ้าชู้ เคยทำให้ผู้หญิงก็ตรอมใจคิดฆ่าตัวตาย แล้วก็ไปฆ่าตัวตายแต่ก็ไม่ตาย แต่บุญที่เคยทำกับหมู่คณะในอดีตได้มาช่วยเอาไว้จึงไม่ตาย และกับที่แล้วลูกเคยบวชสร้างบารมีกับหมู่คณะ และหลายครั้งก็ได้ชวนญาติโยมทำบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ต่อมาประมาทในการดำเนินชีวิตได้ลาสิกขาออกจากหมู่คณะ ลาสิกขาออกจากหมู่คณะไปทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เคยปฏิบัติธรรมได้ดี ด้วยบุญเก่าที่เคยปฏิบัติธรรมตอนบวชตามมาส่งผลจึงทำให้เข้าถึงดวงและองค์พระ และบุญที่เคยชวนญาติโยมปล่อยสัตว์ตามมาส่งผลจึงหายป่วยได้ พระอาจารย์สองเคยเป็นเพื่อนสหธรรมิกบวชด้วยกันคุ้นเคยกันมาในอดีตหลายกลับมาแล้ว ก่อนที่ลูกจะหลุดออกไปจากหมู่คณะ พระอาจารย์ที่สอนให้ลูกเข้าถึงดวงธรรมก็จะทำให้ท่านได้เข้าถึง ธรรมะเช่นเดียวกันจ้า จะเป็นดวงใสหรือองค์พระก็ให้รักษาไว้อย่าให้หายและพยายามทำต่อไปให้ใสสว่างยิ่งยิ่งขึ้นไป จะไปสนใจว่าใช่หรือไม่ใช่ ให้หยุดนิ่งให้สนิทเดี๋ยวก็รู้ได้ด้วยตัวเองจนหายสงสัย เจ้าหน้าที่เขตรับทราบว่าลูกอยากตายแต่เมื่อยังไม่ถึงเวลาก็ยังไม่มา ลูกไม่ต้องกลัว ถึงเวลาเขาก็จะมาเองแต่เห็นดวงใสหรือองค์พระก็จะไปด้วยตัวเองโดยไม่ต้องมีใครมารับ และก็ดีกว่าด้วย นกแสกมาโดยบังเอิญพ้องกันพอดีกับจังหวะที่อยากตาย จึงตาฝาดเห็นตัวเองในกระจกไม่มีหัว